ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องโกโก้ลาวาท่วมบ้าน ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ เรื่องราวแปลกๆแบบนี้ มันจะเกิดขึ้นได้จริงเหรอ แต่มันก็เกิดขึ้นได้แล้ว เฮ้ย วันนี้อย่าลืมไปกินข้าวเที่ยง ที่ต้นซากุระนะ อย่าลืมไปกินข้าวเที่ยงที่ต้นซากุระนะ อย่าลืมไปกินข้าวเที่ยงที่ต้นซากุระนะ ฉันจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้แล้ว อย่าลืมไปล่ะ เข้าใจ โอเคจ้าเพื่อนสาว <laughs> ได้กินของฟรีและอร่อยมากๆอีกแล้ว เพื่อนเราก็มีอยู่แค่นี้ สี่คน ฮึจะให้เชิญคนอื่น มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม เราก็ต้องเลือกคนที่มันสนิทสนิทกันสักหน่อย เฮ้ย แต่ถ้าคนที่มันหน้าตูด บูบี้ จูจี้ เราก็ไม่อยากจะเชิญ ให้มันเสียบรรยากาศ เป็นนางเอกเนาะ <laughs> เชอะ กินไปเถอะ ไม่เห็นอยากจะกินเลย ได้เวลาพักเที่ยงสักที ปะ ใครถึงก่อน ได้กินก่อนนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม ไป ฮะ ฉันต้องได้กินก่อนคนแรก เพราะว่าฉันวิ่งก่อน และฉันก็เป็นคนทำ
รอพวกเราด้วยสิ โอ้ยฉันก็อยากเป็นคนแรกเหมือนกันนะเนี่ย วิ่งช้าที่สุดเลยฉันเนี่ย
ช่วยไม่ได้ เกิดมาขาสั้นเองนี่ อ่า ฉันถึงคนแรก เพราะฉะนั้น ฉันจะได้กินก่อนนะจ๊ะ ปะ นั่งกันเถอะพวกเรา ดูสิ วันนี้ฉันมีอะไรมาด้วย ขนมเค้กสุดแสนที่จะอร่อยฝีมือฉันเอง แล้วก็มีไก่ย่าง โอ้โห น่ากินที่สุดในโลกเลย งั้นพวกเราจะขอกินให้เกลี้ยงเลยนะ ได้สิ พวกเธอกินให้หมดเลยนะ ฉันน่ะ ขยันทำ พรุ่งนี้จะทำมาอีก
จะว่าไปนะ ฉันก็อยากให้คนอื่นได้ชิมฝีมือของเธอเหมือนกัน เพราะว่าฝีมือของเธอเนี่ยมันรสมาก แต่ทำไงได้ล่ะ เราสนิทกันแค่นี้ จะให้คนอื่นกิน มันก็กระไรกระไรอยู่นะ เฮ้ย เสียใจกับคนที่ไม่ได้กินจังเลย
นั่นน่ะสิ เสียใจ กินกันเถอะน่า ไม่ต้องเป็นห่วงคนอื่นหรอก เรากินของเราแบบนี้ดีแล้ว จริงสิ ฉันเพิ่งได้สูตรใหม่มา พรุ่งนี้ฉันจะทำเค้กโกโก้ลาวา โอ้โห มันต้องอร่อยแน่ๆเลย เพราะว่าสูตรเนี้ยเป็นสูตรของไม่บอกดีกว่า ไว้ลุ้นพรุ่งนี้กันนะจ๊ะ โอ้โห สุดยอดจังเลยนะ ฉันจะรอกินฝีมือเธอเลยนะเนี่ย มันต้องรสที่สุดในสามโลกจักรวาลล้านแปดแน่นอน จริงไหมพวกเรา รอกินแล้วกันเนาะ
มัวแต่เมา รีบๆกินเถอะน่า เดี๋ยวก็สายหรอก นี่ก็จะบ่ายแล้วด้วย หอ อร่อยทุกอย่างเลย เฮ้ย ใครไม่ได้กินก็คงจะเสียดายแย่
วันนี้ทั้งวัน เกลลี่ของเราก็อยากจะกิน เค้กโกโก้ลาวา เธอก็จึงรีบไปที่ร้านขายของเพื่อจะได้ซื้ออุปกรณ์มาทำบ้าง ต้องทำให้ได้บ้าง เจ๊ ขอเป็น เอ่อ แป้ง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเค้กเลยนะ วันนี้ฉันจะทำเค้กโกโก้ลาวานะเจ๊ จัดมาให้หน่อยนะเจ๊นะ เอาแบบจุกๆเลย แล้วก็ เอ่อ เอาไปส่งที่บ้านให้ด้วยนะเจ๊นะ เพราะว่าถือไม่ไหวหรอก อะไรเลย คนสวย แล้วเจ๊จะแจกให้นะ ว่าแต่ขอเจ๊สักหนึ่งกล้องได้ไหมอ่ะ ถ้าได้ เดี๋ยวจะไปส่งแบบดวงจี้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 เลยอ่ะ โอเคไหม ก็ได้ก็ได้ เฮ้ย ไม่ใช่ละ ก็ได้ก็ได้เจ๊ เดี๋ยวจะให้สักหนึ่งปอนด์ก็แล้วกันนะ เฮ้ย เจ๊เนี่ย ขี้เหนียวเป็นบ้าเลยจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย ว่าแต่จะอร่อย เหมือนของสี่สาวนั้นหรือเปล่านะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันว่าฉันทำได้แน่นอน ไหนๆมันก็มี เค้กสตรอเบอรี่ก็ทำแล้ว เค้กช็อกโกแลตก็ทำแล้ว เค้ก อะไรอะไรก็ทำแล้ว นึกไม่ออก เฮ้ย โหเจ๊อะบอกว่าจะมาส่งเร็วๆ ก็ไม่มาสักที เฮ้ย แล้วทำยังไงมันถึงจะมีลาวาออกมาจากเค้กนะ โอ้ย มันยากตรงนี้จริงๆ เราต้องใส่ผงฟูใช่ หรือเปล่านะ โอ้ย ปวดหัว มาแล้ว อุปกรณ์พร้อม แป้ง โกโก้ ไข่ น้ำตาล นม เนย โอ้ย สารพัดที่จะใส่ เราต้องสู้ และพรุ่งนี้เราก็จะเอาไปอวดบ้าง ว่าเราก็ทำเป็นเหมือนกัน ใช่ เฮ้ย เริ่มจากเอาแป้งมาร่อนก่อน ใส่โกโก้ ใส่ไข่ อืม ใช่ น้ำตาลลงไป แล้วใส่อะไรอีกนะ โอ้ย ไม่ได้ทำนาน มันก็ลืมเหมือนกันนั่นเนี่ย โอเค หลังจากนั้นแล้วก็คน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 ให้มันเข้ากัน ใส่ผงฟู โอ้ยทำไมเขาใส่น้อยจังสูตรนี้ เราต้องใส่สักหนึ่งกระปุกไปเลย มันจะได้ฟูฟ่องละอองฟิว <laughs> ดีแน่นอน คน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  เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปอบ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย พักก่อนดีกว่า รออบเสร็จ เราก็จะได้กินอร่อยอร่อย เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ทำขนมเค้กแค่เนี้ย เหมือนเสียพลังงานในชีวิตไปยังไงบอกไม่ถูกเลยอะโอ้ย นอนก่อนดีกว่า ตื่นมาก็คงจะได้กินแล้วแหละ เฮ้ย กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย อืม อะไรเนี่ย ฮะ มันเหนียวเหนียวยืดยืด น้ำลายฉันหรือเปล่านะ โอ้ ไม่น่าจะใช่ นี่มัน โกโก้เหรอ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย โกโก้เต็มบ้านไปหมดเลย เฮ้ย ทำไมอะ เดี๋ยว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  มันลามออกมาข้างนอกเลยเหรอเนี่ย ตายแล้ว เออ
คุณครับ คุณพอจะรู้ไหมครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองของเรา ทำไมมี โกโก้ลาวาเต็มเลยครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย ความฝันของผมเลยนะครับเนี่ย ที่จะได้อาบน้ำโกโก้ <laughs> และก็ดื่มกินอย่างมีความสุข มาสิครับคุณ มาเล่นกันดูสิ โอ้โห อร่อย หอม หวาน มันสุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย มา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  โห
ติงตองหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เกิดมาเพิ่งเคยเจอคนแบบนี้ อะไรจะมีความสุขขนาดนั้น จริงสิ โกโก้ลาวา เอ๊ะ มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ย ใช่ ฉันก็เคยฝัน ว่าถ้ามีโกโก้ลาวามา ฉันก็จะกิน เล่น ว่าย โห สนุกจริงๆเลยนะเนี่ย จะว่าไปแล้ว ว่าแต่ ทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้ คงไม่ใช่เพราะเราหรอกนะ อืม เพราะใครกัน หอ เด็กๆ และทุกคนในเมือง ต่างรู้สึกตื่นเต้น กับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก เขาเรียกถึงความมหัศจรรย์ หอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคน ดูสิ มา ตามพี่มาเร็ว มีโกโก้ ว่ายได้ กินได้ อร่อยด้วย ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงขึ้นมา น้องๆ จะทำยังไง ถ้าเป็นพี่ปอ ก็คงจะดีใจเหมือนกันนะคะเนี่ย